ต้องรอเห็นลูกน้องเบนก่อน เห็นลูกน้องเบน เห็นลูกน้องเบน เห็นลูกน้องเบนก่อน อีก5 ปี
เอาจริงคือร้อนมากโคตรร้อนกำลังจะไปหาซื้อของรดน้ำดำหัว แต่คนที่เราจะไปวันนี้นะคะมี4คนค่ะ ถึงแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่บ้านไหมแม่ไม่ได้โทรหาแม่จะมาเซอร์ไพรส์ดูซิว่าใครจะเซอร์ไพรส์ใคร 78 ได้ขนาดนี้ก็คือสวยค่ะ
อันนี้ยาเนี่ย
สวยเหมือนเดิมเป็นงามเหมือนใครก่อน
งามเหมือนแม่นะ ไว้แม่เป็นสาวว่าต้องเจ็บยอยเนี่ย อันนี้มันแก่มาได้นะ
นี่คือพี่ชายของคุณพ่อนะคะ หน้าเหมือนพ่อไหมหล่อเหมือนพ่อไหม
อืมอืมอืม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเบนจะไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านลำพูนนะคะกำลังจะไปหาซื้อของรดน้ำดำหัว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพิธีรดน้ำดำหัวของประเพณีทางเหนือเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณแม่ค่ะ ขับรถอยู่ค่ะ ไปค่ะ ถึงแล้วจ้า เอาจริงคือร้อนมากโคตรร้อน คือเวลากลับมาช่วงสงกรานต์ใช่ไหม คุณแม่ก็จะต้องชวนให้ไปรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่ มันเป็นเหมือนแบบธรรมเนียมประเพณีของคนเหนือที่กลับมาแล้วต้องไปขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราจะได้ไปอวยพรให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราด้วยนะคะ นี่ แม่เลือกร้านนี้นะคะ เขาก็จะซื้อของแบบพวกอาหารต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เอาไปรดน้ำดำหัว ส่วนใหญ่พวกของไหว้รดน้ำดำหัวนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแค่ของกินค่ะทุกคน แล้วแต่เราเลยว่าเราอยากจะให้อะไร บางปีเนี่ยเบนกับแม่ก็จะซื้อพวกเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ค่ะ ขอแค่เป็นของมงคลก็พอค่ะ และญาติทั้งหมดที่เราจะไปรดน้ำดำหัวนะคะ วันนี้มีทั้งหมด 4 คนนะคะ ก็เราก็ต้องซื้อขนมให้ครบ 4 ชุด แม่เตรียมแบบ ของดำหัว พวกแบบน้ำส้มปอยเอาน้ำหอมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยนะคะ เธอฉันลงรถไปแป๊บเดียวก็คือเหงื่อแตกจ้ะ โคตรร้อน ร้อนไม่พอฝุ่นเยอะด้วยจ้ะเชียงใหม่ แม่ร้อนไหม ร้อนมาก <laughs> ทำไมต้องเสียงสองอ่ะ
ความดัน
มาเห็นเสียงเหมือนอู้กระลูกเลย
ความดัน
ความดันขึ้นแม่บอกมาทอนเกิน วันนี้นะคะนี่เราซื้อของกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป รดน้ำดำหัวแม่หนอมแม่หนอมเนี่ยคือพี่สาวของพ่อนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสไปหาเขาที่บ้านนะคะไปเยี่ยมด้วยแล้วก็ไปรดน้ำดำหัวด้วยนะคะซึ่งประเพณีการรดน้ำดำหัวเนี่ยทุกคนมันคือการขอขมาและขอพรจากญาติผู้ใหญ่เกิดมาก็จำความได้เลยว่าทำกันมาตั้งแต่เด็กค่ะซึ่งแม่ก็จะเป็นคนพามาอย่างเงี้ยมีญาติพี่น้องกี่คนก็จะทยอยไปแต่ก็ไม่ได้ไปกันครบนะอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นแบบเป็นบางบ้านที่เราไปแล้วด้วยความที่พี่น้องของพ่อเนี่ยพ่อมีพี่น้อง10 คนเธอตอนนี้พี่น้องของพ่อ ตายไป3ถ้ารวมพ่อก็4นะคะตอนนี้เหลือ6แต่คนที่เราจะไปวันนี้นะคะมี4คนค่ะแต่บางบ้านก็เบนอาจจะไม่ได้ไปเพราะว่ามาบ้านแป๊บเดียวอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อวานเราได้รดน้ำดำหัวคุณแม่ไปแล้วตั้งแต่วันที่เรามาถึงนะ happy แล้วตั้งแต่เมื่อวานเนาะขอขมากับขอพรน้องพรไปแล้วเมื่อวานแม่อวยพรว่าไงนะไหนพูดสิ
ขอให้ น้องเบนเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีสุขภาพที่แข็งแรงสิ่งสำคัญที่สุด แล้วก็มีงานขอให้มีตังค์เยอะๆมีงานเยอะๆ
จริงมีเงินเยอะๆจะได้เอามาเลี้ยงแม่ใช่ไหม ส่วนเบนนะคะก็ได้อวยพร กับคุณแม่ไปเดี๋ยวเบนจะแปะละกันนะคำขอขมาที่เบนทำอยู่บ่อยๆ ไม่จำเป็นที่จะทำเฉพาะ ช่วงสงกรานต์นะเธอการขอขมาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราสามารถทำได้ตลอดเลยเราได้ไหว้พระในบ้านเนาะได้กราบไหว้ขอขมาอันไหนที่เราแบบตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ขอขมาเขาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะพูดคำว่าอโหสิกรรมให้เราอะไรเงี้ยอันนี้คือเบนรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นการที่สร้างบุญใหญ่สำหรับเบนนะเบนเชื่อเรื่องนี้มากแล้วก็ทำอยู่บ่อยๆนะคะสำหรับใครที่แบบรู้สึกว่าติดขัดชีวิตแบบช่วงนี้ทำงานไม่ราบรื่นหรือทำธุรกิจอะไรที่มันติดขัดอะไรเงี้ยก็สามารถลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะ พ่อเบนเนี่ยจะเป็นลูกคนที่9นะคะส่วนแม่เบนเนี่ยมีพี่น้องแค่2คนแล้วก็แม่เป็นพี่คนโตซึ่งจะมีน้องสาว1คนก็เลยไม่ต้องไปดำหัวฝั่งแม่เลย <laughs> มีแต่ฝั่งพ่อพ่อเยอะนะคะซึ่งแม่หนอมที่เรากำลังจะไปถึงเนี่ยแม่หนอมเนี่ยเป็นลูกคนที่ 2เขาป่วยเป็นอะไรนะแม่เขาไม่สบายแล้วเขาเคยผ่าตัดไม่ใช่หรอที่แม่บอก
คนที่สอง ผ่าตัด
ผ่าตัดเข่าหรือเอวนะ
ผ่าเลยท้องหน้า
เหมือนลื่นล้มที่ห้องน้ำแล้วเขาผ่าตัดนี่แหละเขาก็เลยลุกไปไหนไม่ได้เลยแล้ววันนี้เราก็จะมาหาเขาซึ่งเมื่อก่อนน่ะจำได้ว่าบ้านแม่หนอมอ่ะ
ขายของชำ
เขาขายของชำเธอแล้วฉันตอนเด็กๆอ่ะฉันก็ชอบมันวิ่งเล่นที่นี่เพราะว่ามันมีขนมเยอะแล้วก็ได้กินฟรีกินฟรีกินฟรีเพราะเป็นบ้านป้า ถึงแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่บ้านไหมแม่ไม่ได้โทรหา แม่จะมาเซอร์ไพรส์ดูซิว่าใครจะเซอร์ไพรส์ใคร ภารกิจตามหาคุณป้า ซึ่งไม่มีใครรับสายเลยเธอ ฉันเจอเซอร์ไพรส์แน่ ฉันพูดเลยแม่ ไม่มีใครรับสายเลย ซึ่งปกติอ่ะเขาน่าจะอยู่ข้างในบ้านอ่ะ เขาเอาไปไหนมาย่านไม่ใช่เหรอแม่แม่หนอมอ่ะ แล้วเปิ้ลยังมาอยู่อ่ะ นี่มันมีใครห้ามสายสักคน เจอแล้วแม่บ้านออกมารับแล้ว เจอแล้วจ้า
เจอแล้วจ้า เดี๋ยวเราแม่พงพันธุ์ไปทำงานหมด
เจอแล้วจ้า มีคนออกมารับพวกเราแล้วจ้า พวงมาลัยหนึ่งพวงจ้า เย้สวัสดีค่ะ ฉันเจอแล้ว สวัสดีค่ะคนสวยจำได้ก็ใครเนี่ย จำได้ก็ใครเนี่ย จำได้ก็ใคร
ไข
ไข่
น้องเบนน่ะ
โธ่คุยอยู่เท่าแล้วเนี่ย
ว่าไปเลย คนงามเนี่ย
ยังผีเหรอ
คนสวย แต่ก่อนตัวบอยใดก็
ยัง ฮะ
เปิ้นงามเหมือนใครก็ เปิ้นงามเหมือนใครก็แต่ก่อนตัวแต่ก่อนแม่หนอมมาอะไร
งานเหมือนขาวดำ
78ได้ขนาดนี้ก็คือสวยค่ะ
อันนี้ยาอย่างยาลม
สวยเหมือนเดิม สาธ
ใหุ้ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวเด้อหายป่วยหายไข้ไปดีมาดีมีโชคมีใจเด้อ
สาธ
หวยออกก็ถูกหวยเด้อ
ุ ขอให้แม่น้องสุขภาพแข็งแรงเนอะเฮงๆปังๆหายเจ็บหายป่วยอยู่กับลูกหลานไปเมินๆเนอะ
จ้ะ จ้าลมมันโจรยังอาบน้ำมันโจรจ้ะ
เดี๋ยวนี้มันเท่าแล้วนะ
บ๊ายบาย
มันอะอย่างก็เป็นป้าปั้มเป๋อ
เสร็จแล้วหนึ่งคนค่ะ ซึ่งแม่หนอมเนี่ยเมื่อกี้นะคะ คนเมื่อกี้อายุ78ค่ะ แล้วก็เขาจะมีเป็นอัลไซเมอร์นิดๆ ซึ่งเมื่อกี้ถ้าใครได้ดูคลิป คนก็จะรู้ว่า เขาจำเบนไม่ได้นะ แต่พอเราพูดว่าเนี่ยคือเบนเขาถึงอ้อจำได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปหลังที่สองกันค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยจะสนิทกับแม่หนอมใช่ไหมเพราะว่าตอนเด็กๆจะมาบ้านเขาบ่อย และด้วยความที่ตอนนั้นนะช่วงที่เบนเข้าวงการแรกๆเขาก็จะแบบพูดกับทุกคนว่าเนี่ย ฉันสวยเหมือนเขาอะไรอย่างนี้เนี่ยมันงามเหมือนป้ามันอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้จำไม่ได้แล้วจ้า78ได้ขนาดนี้เบนก็ว่าแบบ ที่สุดแล้ว แต่แม่จะต้องอยู่ถึง100 ปี เนาะ
ต้องรอเห็นลูกน้องเบนก่อนเห็นลูกน้องเบนเห็นลูกน้องเบนเห็นลูกน้องเบนก่อน อีก5 ปีใช่ไหม
ฉันจะ ไม่พูดเรื่องนี้ เธอฉันขับรถผ่านโรงเรียนฉันนี่เมื่อก่อนนะไปเรียนโรงเรียนนี้โรงเรียนวัดสันทรายจ้านี่ เมื่อก่อนนะฉันอยู่โรงเรียนนี้นะเธอดูสิตอนเด็กๆนะฉันจะเตะฟุตบอลตรงสนามนี้ นี่ บ๊ายบายจะไปหาแม่แปงก่อน
จะไปบ้านยายแป
ซึ่งเดี๋ยวจะไปบ้านแม่แปงบ้านแม่แปงก็คือเป็นพี่สาวพ่ออีกคนนึงเหมือนกัน คนที่เรากำลังจะไปดำหัว3คนนะคะก็จะเป็นป้า2คนแล้วก็ลุง1คนใช่ปะซึ่งเขาจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเบนเลยนะคะซึ่งจะมีแม่หนอมคนเมื่อกี้แหละที่อยู่ไกลนิดนึงแต่นอกนั้นก็จะเป็นพี่น้องที่แบบอยู่ในละแวกบ้านใกล้กันขับรถแบบ ไม่ถึง5นาทีก็ถึงอะไรอย่างเงี้ย ถึงแล้วจ้า ใส่ชุดสีชมพูด้วยนะคะโอ้ยสวยมากคุณป้าฉัน ไหนมานั่งสิเธอฉันสัมภาษณ์ฉันจะเอาไปลง YouTube นะ อายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
ที่จริงก็70อ่ะบัตรประชาชนเป็น69
แม่แปงเป็นงานเหมือนใคร
ฮะ
เป็นงานเหมือนใครก่อน
งามเหมือนแม่นะ เฮ้ย โอ้ยแม่เป็นสาวว่าน้ำเจ็บย่อยเนี่ย
เจ๊
อันนี้มันแก่มาได้นะ
แล้วบ้านหลังนี้ก็คือขนมเยอะมากเธอดูสิ เพราะว่าบ้านแม่แปงเขามีหลานนะเธอซึ่ง ฉันเป็นหลานฉันสามารถกินได้ ฉันอยากกิน
ออกแล้วก็สองงวดอ่ะ
ไปจ้าเหลืออีก 2หลังจ้า
มาแต่งงานแต่ว่าบ่ได้
บ๊ายบาย เดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะคนที่3นะคะแม่พาเรามาเซอร์ไพรส์ทุกคนโดยที่เราไม่ได้มีการบอกใดๆเดี๋ยวไปลุ้นว่าเขาจะอยู่กันไหม มีหมาแอบดำหัวด้วย เมื่อกี้ที่เราดำหัวคือแฟนของแม่พานะคะเพราะว่าแม่พาเนี่ยเขาไม่อยู่ก็เลยให้แฟนเขาเป็นคนดำหัวแทนค่ะ ไปจ้าบ้านหลังสุดท้ายจ้า
เต ภะวะตะวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ ก็ขอ วันนี้มาดำหัวเนอะลุงสวนแม่สายขอให้ตึงกูสุขภาพแข็งแรงนะเจ้า อยู่กับลูกกับหลานไปเมินๆมีความสุขคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะเจ้า
สุขภาพแข็งแรงเนอะ
สาธุ เจ้านี่คือพี่ชายของคุณพ่อนะคะ หน้าเหมือนพ่อไหมเหมือนเลย แต่นี่คือแม่สายเป็นแฟนเขานะคะ หล่อเหมือนพ่อไหม
อืมอืมอืม
ครบแล้วจ้า4 คนกลับบ้านจ้า โคตรร้อนไม่ไหวแล้ว ร้อนมากเธอดูหน้ามันไปหมดแล้วอ่ะคือแบบ คือเดินออกไปข้างนอกเหมือนโดนเผาอ่ะ เอาแล้วแม่ไม่สตาร์ทรถ แม่ เธอแม่ไม่สตาร์ทรถให้ฉันแล้วก็คือโดนอบอยู่ในรถแม่ สตาร์ทรถ แกเองเป็นปะเนี่ย ไม่ไหวแล้วจ้ะ ร้อนมากร้อนไหม้ร้อนมอดร้อนไหม้กลับบ้านทุกคนเสร็จภารกิจค่ะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่วันนี้ ทุกคนเป็นถึงห้องแล้วจ้าตอนนี้ก็แบบเปิดแอร์ฉ่ำๆไปเลยจ้า20 องศาแบบไม่ไหวตัวเปียกเดี๋ยวว่าจะอาบน้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้ไปรดน้ำดำหัว ตามที่เราตั้งใจไว้นะคะอ๋อจะพูดถึงเรื่องของที่เอาไว้รดน้ำดำหัวเนี่ย แต่ละคนก็เอาให้ไม่เหมือนกันนะอย่างของเบนเลือกที่จะเอาเป็นของกินกับเงินนะคะให้แล้วก็ของที่จำเป็นหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีดอกไม้กับน้ำขมิ้นส้มป่อยนะคะมันภาษาเหนือเป็นห้องว่าขมิ้นส้มป่อยเนาะเอาไว้แบบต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 บ แบบซาเก้าดำหัวอีแน่ อะไรประมาณอย่างนั้นนะคะสำหรับวันนี้ที่เป็นไปเนี่ยก็รู้สึกว่า เหมือน การไปรดน้ำดำหัว คือเราไม่ได้เจอญาติผู้ใหญ่บ่อยๆซึ่งเบนรู้สึกดีนะที่ทุกครั้งที่แบบปีละครั้งก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะได้เจอญาติๆนะคะได้เจอได้พูดคุยได้พบปะซึ่งสมัยเนี้ยการจะเจอกันแต่ละครั้งอ่ะมันค่อนข้างที่จะยากเนาะแล้วก็มันมีเทศกาลประเพณีแบบนี้จัดขึ้นเพื่อที่ให้เราเนี่ยคิดถึงญาติผู้ใหญ่ เนาะสำหรับเบนก็รู้สึก happy เนาะวันนี้ก็ finale ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับใครที่แบบอยากให้เบนทำคอนเทนต์อะไรอยากเห็นเบนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเบนจะไปตอบนะคะบ๊ายบายค่ะ